โอเคขอบคุณครับ
นะฮะขอบคุณนะครับ
ไป ขอบคุณค่ะ
เก็บไม้น้อง
มิสแกนมิสแกน
เอาเก็บไม้แล้วจะได้อินเสิร์ตน้อง
อย่าเพิ่งเก็บ อิงฟ้าต่อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขอกล้องตรงกลางด้วยนะครับกล้องตรงกลางนะครับ กล้องล่างเลยครับ ขอบคุณครับ
พี่ทีมก็จะรีบไปส่งมิสอะไรที่สนามบิน
ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอบอสฝั่ง
เมื่อเช้าได้ฟังไหมคะบอส
ได้ได้ฟังได้ฟัง
ได้ฟังได้ฟัง
มีคนตัดคลิปมา
มีคนตัดคลิปมา
ไม่เป็นไม่มีรู้สึกอะไรฮะ
อ๋อ
โอเคเนาะ
โอเคครับ
อาพี่ฟ้า
เดอะวันทุกคนทุกคนคะเดอะวันหน่อยค่ะพี่ทีนออกค่ะนางงามจะถ่ายรูปค่ะ
เดี๋ยววัน
พี่ทีนก็ได้อยู่
ไม่พูดก็ไม่เป็นไรนะ
อุ้ยชุติมา ชุติมาแบมมาส่งอาร์มหรืออาร์มมาส่งแบมว้า พี่อิงฟ้าบอก
ไม่ชอบแบบมาส่งเนี่ย
แบบเมื่อเช้าแบมมาส่งแล้วแบมแบมมายูนิเวิร์สได้ไหมคะบอสค่ะ
อาร์มอาร์มมาส่งแบม
มาได้สิครับ
อาร์มมาส่งแบมเหรอไม่ใช่
อาร์มมาส่งแบม อาร์มมาส่งแบมเข้ากองอะไรนะ
แบม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่บอสมากๆค่ะ